สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อเกษร วัดท่าพระรุ่นแรก เป็นเหรียญรูปไข่นะไข่เล็ก เป็นเหรียญรูปไข่เล็กนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเกษร ด้านหลังเป็นอักขระนะครับ เหรียญนี้มี ทองแดง เนื้อเดียว แล้วก็ปั๊ม กระไหลเงิน เหรียญตัวอย่างเป็นกระไหลเงิน แล้วก็จะมีกระไหลทอง นะ ก็จะมีกระไหลทอง นะครับกระไหลเงินแล้วก็จะมีกระไหลทอง แล้วก็จะเป็นเหรียญผิวไฟ แต่ว่าเหรียญนี้ โดยหลักเนี่ย เราจะยึดว่าเราเลือกบล็อกหลังที่มีกากบาท กากบาทคือเส้นนี้ นี่เห็นไหมครับ มีรอยแกะบล็อกแตกแล้วก็ปั๊มเสี้ยน แล้วมันตัดกันเป็นกากบาทนะเราเลือกบล็อกนี้ไปก่อนนิยม ส่วนเรื่องความเก๊แท้เนี่ยแนะนำให้ดูปิ้นหลังนะครับ ปิ้นรูห่วงแล้วก็ขอบตัดจะเหลือคีบ ขอบตัดจะเหลือคีบนะครับเห็นไหมครับ เป็นเหรียญปั๊มแบบมีใบตัด นะ จะเหลือคีบ เห็นชัดไหมครับ เหลือคีบ ส่วนวิธีสังเกตบล็อกหน้าเสี้ยนพื้นจะเยอะมากเลย ผมขยายให้ดูนิดหนึ่งเห็นไหมครับเสี้ยนพื้นเนี่ยจะเยอะมากเลยผิวก็ไหลต้องแห้งนะพระยุคปี 90 นะครับ คมนะคมมีรายละเอียดของ ลายเส้นตัวนูนองค์พระตัวอักษรนูน จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งให้สังเกตว่าคำว่าธนบุรีเนี่ย ธนบุรีเนี่ย สระอุเนี่ยจะติดเฉพาะเป็นเม็ดกลมๆนะ ขยายคำว่าธนบุรีเห็นไหมครับ จะติดเฉพาะเป็นเม็ดกลมๆนะจะไม่เป็นตัวสระอุนะ ถ้าเป็นตัวสระอุเดี๋ยวมันจะออกที่หลังนะครับ เดี๋ยวจะออกที่หลัง เส้นพื้นจะเยอะ เพียงเท่านี้เราจะได้เหรียญแท้ เหรียญราคาหลักหมื่นนะเหรียญค่อนข้างมีราคา โอเคครับ